สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ PowerSupply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASUS Transformer Book Trio แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ MSI Top Player Top Choice และ ASUS In Search of Incredible
สวัสดีครับ พบกับพวกเราอีกครั้งนะครับกับ OverclockZoneTV วันนี้ครับ มีของใหม่เข้ามายังออฟฟิศเราอีกหนึ่งตัวเป็น PowerSupply ยี่ห้อนี้ซีรีส์นี้เคยมีมาแล้วแต่เป็นตัวใหญ่ เป็นตัวที่เรียกว่าตัวท็อปเลยแล้วกันสำหรับตัว V1200 นะครับตัวนี้เล็กลงมานิดนึงเป็น system แบบระดับ กลางๆ เป็นไซส์ที่ผมมองว่าเดสก์ท็อปหรือว่าเครื่อง Computer ของบ้านทุกคนเนี่ย น่าจะต้องมีในไซส์ประมาณนี้คือตัวนี้ครับ Cooler Master V750 Semi Modular V750 ครับ 750 แน่นอนครับ วัตต์ peak หรือว่าที่เขาการันตีมาคือ 750 วัตต์นะฮะ Semi Modular คือกึ่งนะครับกึ่ง Modular สามารถถอดได้นะครับในเรื่องของสายถอดได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ถอดไม่ได้อีกส่วนหนึ่งไม่ต้องสืบครับ พวก SATA Power พวก Molex เนี่ยถอดได้แน่นอน นะครับส่วนพวกสายเมนหลัก ไฟ CPU ไฟเมนบอร์ดอะไรพวกเนี้ย ถอดไม่ได้ นะครับไฟเลี้ยงการ์ดจอ อ่ะมาดูกันครับว่า V750 ตัวนี้ให้อะไรมาบ้าง สาย AC input นะฮะสายนี้ครับเป็นสายที่เป็นฉนวนกันความร้อนแล้วกันละลาย แต่ที่สำคัญครับที่เด็ดมันอยู่ตรงนี้ สายที่เขาให้มาเนี่ย เป็น UK Type นะฮะเป็นปลั๊กใหญ่ เป็นปลั๊กใหญ่ 3 ขาแบบนี้ ถ้าใครใช้ปลั๊กรางหรือว่าปลั๊กพ่วง 3 ตาที่เป็นแบบยี่ห้อหน่อยนะพวกโตชิโน่แบบนี้จะมีให้ใช้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีก็ต้องหาซื้อกัน แต่ผมคิดว่าน่าจะมีใช้กันแล้วแหละ สกรูเอาไว้ยึด power กับตัวเคสครับ เป็นสีดำ4ตัว เรื่องของสายที่ให้มานะครับ ที่เป็น modular เต็มตัวเนี่ย จะมี 2 ชุดนะครับ ชุดแรกก็จะเป็นในเรื่องของ SATA power นะตรงนี้ครับให้มาทั้งหมด 2 เส้นนะครับ แต่ละเส้นเนี่ย มีสายมีหัวที่เป็น SATA เนี่ยทั้งหมด 4 หัว 2 เส้นก็คือ 8 หัว อันนี้คือ SATA power อีกชุดหนึ่งครับ เป็น flat modular เหมือนกัน อันนี้เป็นสาย Molex 4 pin ครับ เส้นแรกครับ เป็น Molex ใหญ่ปกติเนี่ย3หัว นะฮะ แล้วก็มี mini Molex ให้มา 1 หัว และอีกเส้นหนึ่งก็คือเป็น Molex ธรรมดา 3 หัว เท่านี้ครับสำหรับสาย flat modular ที่เป็นสายที่ถอดได้ นะฮะ อีกชุดหนึ่ง มันก็ติดอยู่กับที่ตัว power ก็เป็นพวกสายเมนหลักๆเลยไฟเลี้ยงที่สำคัญที่มันต้องใช้นะครับ ก็มาดูกัน สายแรกครับสายที่ติดอยู่กับ power นะฮะเป็น4บวก4 pin สำหรับ CPU 20บวก4 pin สำหรับ ATX ครับลงเมนบอร์ดนั่นเองส่วนที่เหลือครับเป็นสายไฟเลี้ยง PCIe นะครับให้มาทั้งหมด2เส้นในแต่ละเส้นเนี่ยมีหัวที่เป็น6บวก2 pin 2หัว นะครับ2เส้นนะครับก็มีทั้งหมด4หัวครับสำหรับไฟเลี้ยง PCIe 6บวก2 pin ทีนี้ฮะ ดูที่ body กันบ้าง หน้าตามันก็จะไปคล้ายๆกับตัว V1200 ที่เป็นตัวใหญ่ นะครับแต่ dimension หรือว่าสัดส่วนของมันเนี่ยจะเล็กกว่าก็คือเป็น ATX ปกติเลยเป็นไซส์มาตรฐานนะครับไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่ นี่คือไซส์มาตรฐาน ATX นะครับสำหรับ power supply ด้านข้างของมันฮะก็มีโลโก้ที่เขียนว่า Cooler Master V750 ที่เป็นรุ่นของมัน นะครับทั้งสองด้านเลย ก็จะกลับหัวให้เราสามารถเลือกใช้ได้เผื่อว่าเคสใครเปิดซ้ายเปิดขวาไม่เหมือนกัน นะครับ ทีนี้ด้านหลังครับ เป็นด้านที่เอาไว้ให้ลมหรือว่าเอาไว้ระบายความร้อนออกมา สวิตช์ปิดเปิดมีนะครับเป็นสวิตช์เล็กฮะ ไม่แข็งเกินไปไม่นิ่มเกินไป นะครับแล้วก็ AC input อีกฝั่งหนึ่ง ด้านนี้ เป็นด้านที่เอาไว้เสียบกับปลั๊กนะครับที่เป็นสาย modular ต่างๆมีให้เลือกง่ายๆนะครับมีแค่4 พอร์ต เอาไว้เสียบพวก SATA Power แล้วก็ Molex ในส่วนของพัดลมครับที่ให้มากับ V750 ตัวนี้ก็เป็นพัดลมของทาง Cooler Master นั่นเองเขาบอกว่าเป็น two ball bearing นั่นคือเป็นลูกปืน2ชิ้น นะฮะค่อนข้างที่จะเงียบแน่นอนครับ เป็นพัดลมใบสีดำ การทำงานของพัดลมตัวนี้ครับ มันจะทำงานถ้าเกิดว่าเครื่องของเราเนี่ยมีโหลดตั้งแต่ 0% ถึง 50% เนี่ย พัดลมจะทำงานที่700รอบเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าหลังจาก 50% ขึ้นไปนะครับ พัดลมจะทำงานเพิ่มความเร็วรอบขึ้นไปสูงสุดที่ 1,900 รอบ ทีนี้ฮะ มาดูฝั่ง label กันนะครับสเปคของ power ตัวนี้สิ่งสำคัญเลย label บ่งบอกชัดเจนนะครับว่ายี่ห้อ Cooler Master V750 ชื่อรุ่น 80 plus แบบ Gold ไฟเลี้ยงครับ AC input กันก่อนไฟเข้านะฮะได้ตั้งแต่100 โวลต์ถึง240 โวลต์ 10 แอมป์ถึง 5 แอมป์ความถี่ครับ 60 เฮิรตซ์ 50 เฮิรตซ์แน่นอนว่า UK Type ตัวนี้ใช้ได้ทั่วโลกนะฮะ ไฟ output ครับไฟบวก 3.3 โวลต์ 25 แอมป์ ไฟบวก 5 โวลต์ 22 แอมป์ 2ซอสนี้รวมๆประมาณ 120 วัตต์ แหล่งสำคัญครับ ไฟบวก 12 โวลต์ มาซอสเดียวเลยแหล่งเดียว 62 แอมป์ ประมาณ 744 วัตต์ ไฟลบ 12 โวลต์ 0.3 แอมป์ 3.6 วัตต์ สุดท้ายครับ ไฟบวก 5 โวลต์ standby ฮะ 2.5 แอมป์ 12.5 วัตต์ ทั้งหมดเขาบอกว่า peak ได้ประมาณ 750 วัตต์ เป็นไงครับกับ CM V750 ตัวนี้ Semi Modular ก็คือสายส่วนหนึ่งนะครับ สามารถถอดได้คือ SATA Power กับตัว Molex 4 pin ที่เหลือติดอยู่กับตัว Power ทั้งหมดนะฮะ ในเรื่องของไฟเลี้ยงครับ ไฟบวก 12 โวลต์ให้มาแหล่งเดียวซอสเดียวก็แล้วแต่คนชอบ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ แต่ถ้าเอาตามความเป็นจริงแล้วแหล่งเดียวดีกว่า ตกก็ตกไปเลย ให้มันรู้ๆกันไป มาก็มากันเต็มๆไปเลยซอสเดียวนะครับ ก็ถือไปว่าเป็น power ที่อยู่ในไซส์ที่ Computer เดสก์ท็อปตามบ้านควรจะมีไซส์นี้ได้แล้ว เพราะบางทีเนี่ย 550 วัตต์มันอาจจะแบบน้อยไป น้อยไปมากๆเลย 700 800 ขึ้นไปกำลัง work นะฮะ ในเรื่องของอุปกรณ์ภายในครับ มาตรฐานของ Cooler Master เนี่ยใช้เป็น All Solid Capacitor จาก Japan ก็คือญี่ปุ่นนั่นเอง จริงๆแล้วอุปกรณ์เกี่ยวกับ Computer เนี่ยพวก component ต่างๆเนี่ยมันจะเป็น All Solid Japan หมดแหละนะฮะ ก็คือเป็นมาตรฐานของอุปกรณ์ทั่วๆไปแล้วณเวลานี้ ในเรื่องของบทความครับ การทดสอบติดตามที่หน้าเว็บ ในส่วนของการรีวิวเหมือนเดิม วันนี้ครับขอบคุณทาง Cooler Master ที่ส่งเจ้า V750 ตัวนี้มาให้กับเรา แล้วพบกันใหม่ที่ถัดไปสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ